สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเด่นเรื่องเฮงที่แต่ละลัคนาราศีพึงจะได้รับจากอิทธิพลของดาวตรีเทพทั้งสามดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี เราจะมาพูดถึงประเด็นหลักๆที่เกิดขึ้นในเชิงบวกนะคะสิ่งที่แต่ละลัคนาราศีได้รับจากดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์จะมีอะไรบ้างเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เรื่องเด่นเรื่องเฮงของชาวลัคนาราศีสิงห์จากปรากฏการณ์ใหญ่ที่ดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์ได้ขยับยกย้ายตำแหน่งในเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนพลังชีวิตครั้งสำคัญที่ให้ผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ทำให้คุณมีความก้าวหน้าพลิกชะตาและเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับผลกระทบต่อดาวตรีเทพทั้งสามดวงเหมือนเหมือนกันกับทุกลัคนาราศีนะคะเพียงแต่ว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวแต่ละดวงที่แตกต่างกันออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับภพเรือนขึ้นอยู่กับจังหวะลีลาชีวิตอายุเพศและวัยด้วยนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณากันในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าดาวใหญ่ทั้งสามดวงนั่นก็คือดาวพระราหูดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์จะส่งผลบวกผลดีผลเด่นต่อตัวคุณอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ดาวพระราหูได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งสูงสุดคือเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในตำแหน่งนี้จะให้ผลในเชิงของคู่พันธมิตรคู่สัญญาคู่ค้าคู่รักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของเพศตรงข้ามรวมไปถึงการได้รับโอกาสจากต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ส่งผลเด่นต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ในจังหวะที่ดาวพระราหูมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนิอย่างแรกเลยคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมากเลยทีเดียวค่ะใครที่โสดอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจเพียงแต่ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาในระยะนี้นะคะต้องดูกันให้ดีๆว่าเขาจริงใจกับคุณจริงหรือไม่ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้มีคู่ค้าคู่สัญญา partner หรือเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะจะเจอกับคนที่มีจริตเดียวกันมีทัศนคติเดียวกันเจอกับคนที่เก่งมีความสามารถพอที่จะนำพาธุรกิจหรือกิจการการงานให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายคนหลายท่านอาจจะได้มีพันธสัญญาเงื่อนไขข้อตกลงบางอย่าง อาจจะมีการเซ็นร่วมหุ้นร่วมลงทุน อะไรบางอย่างเกิดขึ้น และมันก็จะนำมาซึ่งผลประโยชน์และกำไรกำไรให้กับคุณในอนาคต ชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนก็จะได้รับโอกาสจากต่างถิ่นต่างแดน มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ หรือมีโอกาสร่วมงานกับบุคคลที่มีอิทธิพลค่ะร่วมงานกับคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงลักษณะนี้เป็นต้น ดาวพระราหูเป็นดาวของเงาค่ะ เป็นดาวแห่งมายา กิเลส ความอยากได้อยากมี ดาวพระราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับกลโกงการหลอกลวงค่ะ ดาวพระราหูโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาแบบนี้ อาชีพใดงานใดที่เกี่ยวข้องกับดารานักแสดง สถานบันเทิงแสงสีเสียงนะคะ จะมีความคึกคักและคึกครื้นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงงานใดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีออนไลน์ นวัตกรรม สื่อโซเชียลมีเดีย ก็จะมีความคึกคักคึกครื้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ลุยงานลักษณะนี้ได้เลยนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระราหูเล็งลัคนาราศีเกิด ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะในสายตาของผู้คนที่มาจากต่างวัฒนธรรมต่างภาษา หรือมีความแปลกใหม่ คุณมีโอกาสสูงนะคะ ที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือได้รับโอกาสร่วมงานกับองค์กรระดับประเทศหรือระดับสากล เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้เฉิดฉายอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ประการต่อมานะคะ ในช่วงที่ดาวพระราหูโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับกับโปรเจกต์ใหญ่ค่ะใครก็ตามนะคะที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็อาจจะมีเจ้านายหรือหัวหน้างานที่เขาไว้วางใจคุณ ให้คุณได้ทำงานสำคัญสำคัญนะคะ หรือทำงานที่เป็นระดับบิ๊กระดับใหญ่ ระดับภาคระดับจังหวัดก็ว่าไป ใครก็ตามที่เป็นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจ จะเจอกับลูกค้าใหม่ที่มีกำลังจ่ายสูงค่ะ เป็นลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าที่มีคุณภาพก็ได้ จากสิ่งใดที่คุณเคยซบเซา สิ่งใดที่มันเคยเป็นปัญหาติดขัดมีอุปสรรค มันจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระราหูยังเป็นดาวตัวแทนแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้ คุณจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะ ได้รับกับสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง มีโอกาสที่จะได้ยกระดับฐานะหรือยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวคุณเองด้วย สำหรับดาวดวงถัดมาคือดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ส่งผลเด่นต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก ดาวพระพฤหัสคือดาวแห่งครู ดาวแห่งปัญญา เป็นดาวแห่งความเมตตา และเป็นดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะ เรือนที่เกี่ยวข้องกับลาภผลหรือเงินก้อนใหญ่ก้อนโต มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาค่ะ หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตของคุณจะได้ขยับขยาย ชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีการเติบโตทั้งภายในและภายนอกค่ะ ในภายในก็หมายถึงจิตใจ คุณจะเป็นผู้ให้ คุณจะรู้จักเสียสละ มีความเมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์ ส่วนภายนอกก็จะเป็นกิจการงานของคุณที่คุณทำอยู่ จะมีการขยับขยาย ได้ต่อสัญญาหรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอค่ะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้เปิดโลกกว้าง ได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ถือว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีโอกาสดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาในครั้งนี้ คุณยังได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเพื่อน หรือผู้ใหญ่ในแวดวงการทำงานของคุณด้วย เพราะคำว่าลาภะไม่ได้หมายถึงโชคลาภหรือเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันยังหมายถึงกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมและ connection เครือข่าย ที่พร้อมจะสนับสนุนและให้โอกาสที่ดีต่อตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เหมาะมากนะคะ ในการที่จะทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเขียน การคิดสร้างสรรค์ งานออนไลน์ หรืองานที่ต้องใช้ไอเดียค่ะ เพราะดาวพระพฤหัสบดีเข้ามากระตุ้นอยู่ที่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นบ้านเรือนของดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นดาวแห่งไอเดีย เป็นดาวแห่งปัญญาอยู่แล้ว เหมาะมากๆเลยทีเดียวที่จะทำงานในลักษณะนี้ และถ้าเกิดว่าคุณได้รับโอกาสให้ทำงานในลักษณะนี้ คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำมันอย่างจริงจังนะคะอย่าปล่อยให้โอกาสเข้ามาแล้วก็ผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าคุณจริงจังตั้งใจและทุ่มเทสรรพแรงกาย คำว่ารุ่งเรืองหรือสำเร็จก็ไม่ไกลเกินตัวคุณค่ะ ดาวดวงถัดมานะคะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ซึ่งการมาอยู่ในราศีมีนนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ดาวพระเสาร์จัดว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ ก่อนหน้านี้นะคะได้สถิตเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ ณ ปัจจุบันนี้นะคะก็จะออกจากการเล็งลัคนาราศีเกิด แล้วเข้ามาอยู่ในราศีมีนมาอยู่ในเรือนมรณะ ถ้าเราจะมองในด้านของความเป็นอรินะคะ เมื่อสถิตอยู่ในเรือนมรณะ นั่นก็หมายความว่าศัตรูคู่แข่งเรื่องหนักหน่วงหรือเรื่องอะไรก็ตามที่มันเคยติดติดขัดขัดในชีวิตมันจะเริ่มเบาบางและทุเลาลงค่ะคุณจะได้มีการปลดหนี้ล้างกรรมเก่าตัดคนตัดปัญหาหยุดวงจรลบๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณลงไปได้ชาวลัคนาราศีสิงห์เหมาะมากกับการเริ่มต้นใหม่อย่างจริงจังวางแผนในทุกๆเรื่องอย่างมั่นคงในระยะยาวและชาวลัคนาราศีสิงห์คะเมื่อดาวอริเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนมรณะคู่แข่งหรือคนที่ไม่หวังดีรวมไปถึงคนที่คิดร้ายต่อตัวคุณเขาก็จะถอยห่างออกจากตัวคุณไปด้วยค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะยังถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์เมื่อโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนมรณะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความหนักความเหนื่อยบทเรียนหรือบททดสอบที่คุณจะต้องเจอสิ่งนี้มันหลีกหนีไม่พ้นจริงๆค่ะแต่ก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์กังวลมากจนเกินไปเพราะแท้จริงแล้วนะคะชีวิตของคนเราทุกคนล้วนเจอความเหนื่อยยากลำบากด้วยกันทั้งสิ้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเจอความลำบากมากหรือน้อยแตกต่างกันไป และลำบากในแง่มุมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ อย่างไรก็ตามในจังหวะที่ดาวพระเสาร์ดาวแห่งกรรมโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะชีวิตของคุณจะมีการปรับเปลี่ยนขยับขยายชีวิตของคุณจะได้จบจากเรื่องเก่าและทำสิ่งใหม่ชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีการเดินทางไกลได้เปิดโลกกว้างอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับบทเรียนเก่าๆหรือเกี่ยวข้องกับประสบการณ์เก่าๆอย่างเช่นชาวสิงห์อาจจะได้นำความรู้เก่ามาอะแดปกับความรู้ใหม่เพื่อให้เกิดการผสมผสานงานใหม่ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาตัวคุณนะคะจะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นจะรู้จักคำว่าปลงจะรู้จักคำว่าปล่อยเลิกยึดติดกับอดีตหรือปล่อยให้คนที่ทำร้ายใจเรามาเกาะกินใจเราอยู่นานเกินไปค่ะคุณกล้าที่จะปฏิเสธต่อทุกเรื่องราวที่มันขัดใจคุณคุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะและชาวลัคนาราศีสิงห์คะถ้าเราจะพูดถึงในแง่ของสุขภาพในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะก็ไม่อยากให้คุณละเลยในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะใครที่มีโรคเก่าโรคประจำตัวควรจะอยู่ใกล้ชิดกับแพทย์กับหมอหรือทำตามคำแนะนำของแพทย์และหมอให้ดีค่ะอย่าละเลยในเรื่องของการออกกำลังกายการทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะในระยะนี้ชาวสิงห์หลายคนหลายท่านอาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายได้บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นให้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ข้อดีข้อเด่นที่คุณจะได้รับจากดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ